มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ ณ บ้านเลขที่ หกสิบหก หมู่ ห้า ตำบลเตาปูน อำเภอ สอง จังหวัดแพร่ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลเตาปูนจำนวน สาม ครอบครัว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ซึ่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยสร้างติดกันและประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายน้อยเย็นชุ่ม เจ้าของบ้านเลขที่ หกสิบหก นางสาวสุริรัตน์ทองคำ เจ้าของบ้านเลขที่ หกสิบห้า และนายอนันต์เย็นชุ่ม เจ้าของบ้านเลขที่ แปดสิบหก ได้รับความเสียหายทั้งหลังทั้งสามหลังคาเรือน การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น